เรื่องราวของกัลยาวดีนาคนาคีธิดาพญาภุชงค์นาคราชกับสนมมณฑาลินี กัลยาวดีนาคนาคีมีร่างพญานาคสีเขียวมรกต ร่างมนุษย์นั้นอ่อนหวานน่ารัก มีอุปนิสัยล่าเริง สุภาพเป็นกันเอง ชอบการร้องรำทำเพลง ชอบเสียงดนตรีและการไล่ลำ วันหนึ่งนะคะในงานบวงสรวงของพระยาภุชงค์นาคราช พญานาควาสุกีนาคราช เป็นพญานาคที่พันอยู่ที่พระศอกของพระศิวะมหาเทพ ได้มาร่วมงานด้วย กัลยาวดีนาคนาคีได้ทำการไล่ลำร่วมกับพี่น้องของตน และเมื่อพญาวาสุกีเห็นก็เกิดพึงพอใจยิ่งนัก จึงได้ทำการสู่ขอกับพญาภุชงค์นาคราชและเจ้าย่าทองคำมเหสีเอก ครั้งนั้นพญาภุชงค์นาคราชได้ตรวจดูด้วยญาณก็รู้ว่าทั้งสองนั้นเคยเป็นคู่กันมาก่อน และคงเป็นคู่ที่เวียนกันมาหลายกับหลายการแล้ว แต่ยังไม่ถึงกับเป็นคู่บารมีนะคะ ท่านจึงเกรงว่า เมื่อไม่ใช่คู่บารมีแล้วก็จะอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน และนางกัลยาวดีอาจเกิดเคราะห์หนักได้ พญาภุชงค์นาคราชจึงออกอุบายว่าให้กัลยาวดีเข้าบำเพ็ญศีลก่อนประมาณสามร้อยปีมนุษย์ เพื่อเป็นไปตามกฎมนเทียนบานของที่นี่ แต่ทว่าพระสนมมณฑาลินีมารดาแท้ๆของกัลยาวดีนั้นได้โกรธมากเพราะเข้าใจว่าพญาภุชงค์ไม่รักลูกสาวที่เกิดจากตน จึงได้ทำการขัดขวางไม่ให้กัลยาวดีได้มีคู่บารมีที่เป็นถึงเทพนาคราช เมื่อกัลยาวดีกำลังจะเข้าบำเพ็ญศีลตามเจตนาของพญาภุชงค์ พระสนมมณฑาลินีก็ได้แอบวางแผนให้ลูกสาวของตนได้เข้าไปนอนอยู่ในห้องบรรทมของพญาวาสุกี แล้วก็แซงให้นางกำนันมาตำหนิว่าปล่อยให้เกิดเรื่องนี้ได้อย่างไร ให้เกิดเรื่องราวใหญ่โต เรื่องนี้ทำให้พญาวาสุกีเกิดความมึนๆงงๆนิดๆว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมนางนาคที่ตนชอบจึงมานอนอยู่บนแท่นบรรทมของท่านได้ แต่ท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใดนะคะ เพราะใจนั้นก็ต้องการนางกัลยาวดีมาเป็นเมียอยู่แล้ว เรื่องถึงพญาภุชงค์นาคราช ท่านจึงจำใจต้องยกลูกสาวให้เป็นสนมของพญาวาสุกี แต่แล้วทั้งสองก็ครองรักกันได้ไม่นาน ตามคำทำนายของพญาภุชงค์นาคราช กัลยาวดีต้องพบกับความเสียใจ เพราะพญาวาสุกีนั้นมีมเหสีอันเป็นที่รัก และมีเหล่าสนมที่อยู่ฝั่งมเหสีอีกมาก กัลยาวดีต้องอยู่กับความช้ำใจตลอดมา จนในที่สุดก็ตัดสินใจละสังขารและหนีมาเกิดใหม่ยังเมืองมนุษย์ ค่ะดวงจิตของเราดวงเดียวนี้ ได้เวียนว่ายตายเกิดมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะคะ บางครั้งเราติดอยู่ในความรู้สึก เราติดอยู่ในความทรงจำเก่าๆบางอย่าง ที่เราไม่สามารถอธิบายได้ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพญานก็ยินดีที่จะได้ทำหน้าที่เป็นสื่อให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ หากใครชื่นชอบคลิปของอาจารย์ฝากกดหัวใจกดติดตามและกดแชร์คลิปให้อาจารย์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ